สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สายตัดค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง สูตรทำเงินปู่สายตัด งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้วิ่ง 6 นะคะ มา 67 นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่ถูกนะคะ แล้วก็จะพามาถามปู่กาฬสินธุ์นะคะ เป็นเลขนั่งนะคะ เลขทำพิธีนะคะ จะพามาถามว่าปู่ได้มาหรือยังนะคะงวดที่ผ่านมา 67 เข้าตรงๆนะคะผู้ชม เอาค่ะผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะท่านผู้ชมนะครับ มี FC เพิ่นฝากมาทำบุญกับปู่กาฬสินธุ์นำกับบ่าวเฒ่าก็ร่วมทำบุญนำปู่นำท่านผู้ชมสาธุ
สาธุ
อันนี้ทำบุญนำปู่พี่น้อง อันนี้ถวายบ่าวเฒ่าทำบุญนำปู่ถวายปู่เอาสาธุครับผม
สาธุ
นะครับปู่กาฬสินธุ์นี่ท่านผู้ชม ของจริงนะครับ
ค่ะ
สองงวดติดแล้วนะครับเลขปู่จะให้มาสามตัวหางเดียวนะครับสองตัวสองคู่นี่พี่น้องนะครับ 67 ตรงๆ งวดก้อนนี่ให้ 64 ออก 46 นะครับจังมาฟังนำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะถามปู่ว่าจะไปมื้อใดนะพี่น้องเนาะสูตรทำเงิน สูตรทำเงินก็เดินดีนะปู่นะ นี่พี่น้องอ่ะสูตรทำเงิน ปู่เด่นให้ 6 โอ้เสียดาย
ได้
เสียดายนะปู่บ่มี 7 ในตารางบ่มี 7
เลขงวดว่างั้นมันเริ่มมาเต็ม
เขามาหลายงวดปู่ก็ว่าอยู่แต่ว่าผมว่าชุดนี้งามนี่ปู่
แต่ว่างวดนี้เนี่ยมันจะเป็นจังไดเลขสัญจร
อ่ะอันนี้ ปู่ จะไปกาฬสินธุ์เมื่อใดปู่จะไปอีกแม่นบ่
ไปแต่ว่ามันนะไกลๆเลขออกนะไปสรุปทีเดียว
ใกล้ๆ เออ
ค่ะ
รอได้อพี่น้องเด้อนะครับ
รอสรุปทีเดียวเลย
หาได้โชคได้หมานนำปู่พี่น้องป๊าดนี่แหม่เพิ่นเด่นมาแค่ 67 กับ 83 เท่านั้น
เพื่อเดินต่อ
เพื่อได้โชคเนาะพี่น้องเนาะเอาสูตรทำเงินให้ได้เลยนะปู่
ลงเงินได้เลย วันที่เท่าไหร่ 1เนาะ
ครับ สัญจรบ่ปู่
สัญจรร้อยเอ็ด
สัญจรร้อยเอ็ดสู่สัญจรบ่ล่ะปู่
ยังว่านี่นะถาม
นะ
รุ่นกันดู
รุ้นกันดูนะปู่ว่า
พิจารณาให้ดีก่อนจะลงทุน
ปู่กาฬสินธุ์มื้อนั้นก็มาหาปู่วันที่ 15 เนาะพี่น้อง ลงให้วันที่ 15ท่านผู้ชมก่อนออกดิ
อันนี้ก็
โค้งสุดท้ายพอดีเลย
อันนี้ก็นั่นแหละไกลๆมือเนี่ยเขียนผิดไปแล้ว
ไปไว้ก็ดีเลยนะปู่
FC ค่ะ
เอาสูตรทำเงินนะพี่น้อง
วันนี้จะเดินต่อวะ
ชุดบนล่างปู่กับแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเลขเด่นปู่กับเขาดีด้วยเดี๋ยวจะมาหาปู่อีกรอบ ชุดบนชุดล่าง อันนี้เอาสูตรทำเงินไปก่อน
ทำเงินเฮ็ดง่าย
ครับสูตรทำเงินให้ต่องวดได้เลย
ๆสู่สัญจร
0 1 2
สู่สัญจร
5 6 7
สัญจร วันนี้เด่น วันนี้เน้นได้อยู่เนี่ย
เน้นได้ป่ะปู งวดวันที่1 กันยายน 2567ได้พี่น้องเด้อ นะครับ
05 06
ศูนย์หาอีกแล้ว
07 สูตรนี้บ่ไปนี่บ่หนีจากนี่
ครับ
สู่สัญจร
สู่สัญจรที่ปู
สัญจรเลขสัญจรชอบออกมาแล้วมาเต็ม
ครับ
วันนี้เด่น
เด่น5
เป็น5 กับ 6อีกบ่ปู
เด่น5 กับ 6ตัดทิ่มเลย
อ๋อคือตัดหาค่ะ
เหลือตัวเดียวนี่แหละงวดนี้
เดี๋ยวจะเด่น6
ตัดทิ่มให้มืดติด5
ตัดเลขประจำตัวเบ้าเท่าทิมแล้วท่านผู้ชม
ตัดเลย ตัดหมด <laughs> เหลือติด บ่ตรงเลขดับ เลขตรงกัน
ครับ
4 5 6 8อ๋อ17ก็ติดดับ
ติดหมดเลย
ค่ะ06ก็ติดดับ
เหลืออยู่2ตัว สัญจร
เดี๋ยว26 16
นิ่งได้
27ได้ปู
กัน
วงตัวใดปู
เหลือวง2 2หางนี่แหละเนี่ย
ครับ
16กับ26
16กับ26ครับผม
เหลือแค่นี้แล้วเลขเด่นเลขเด่นมีตัวเดียว6
ครับลักหานี่ตัดบ่ปู
5ติดดับ
05อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฉายาปูปู่สายตัดนะครับ <laughs> ส่วนมากมากตัวตัดที่พี่น้องบางงวดมากตัวตัดครับสูตรทำเงิน นะครับ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะคะ
ขันเข้ามากระติดไว้น้ำท่านผู้ชมนะครับ
หาติดไม่หม้อ
นะครับติดไว้น้ำ105 15 25นี่ก็งามนี่ปู
งาม
ครับผม
จะติด
06 07นี่ก็เป็นตัวร่องมาปู ตัวรองคือ
เด่นเด่นเด่นตัวเดียวเนี่ยแต่ว่ากันไว้
กับ07กับ27นะครับ
ตัวนี้ก็กัน
ครับ
เด่นตัวเดียว
ครับผม
<laughs> เด่นเน้นๆตัวเดียว
เด่นเน้นๆตัวเดียวบ่ปู
16วงไว้ให้ มาตัวเดียวดิตามสูตรมาตัวเดียว
ครับ เด่น6เลย อันนี้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรทำเงินนะครับ บ่ต้องรอนะครับเพราะว่าสูตรนี้ทำได้เลยนี่พี่น้อง
ไม่ต้องรอ ทำได้เลย
นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมามาแต่เหล็กวิ่ง
มาแต่เลขวิ่ง
ครับ
เน้น6ให้อยู่
เน้น6ให้พร้อมเนี่ยครับปูให้เด่น6
วันนี้ก็ยังอยู่
งวดนี้ก็เด่น6บ่ปู
เห็น6ก็คือเก่า
05 06 07นะครับผม มันจะมาชุดที่ปูตัดนี่แหละพี่น้อง
เฮ้
15 16 17 25 26 27
หรือ หรือไผบ่มักก็หาจับใส่เอา
เด่น16นี่หลายก็26บ่ปู
หรือผู้ใดบ่มักก็หาจับใส่เอานี่แหละ
ครับ ท่านผู้ชม นะครับ เอาของงวดที่แล้วมาแต่เล็กวิ่งนะพี่น้องเนาะมาแต่6
เพราะหวยสัญจรมัน
นี่
เป็นไปได้ซุแนวเด้หวยสัญจร
17ตรงกันสูตรตรงกันปูตัด เอ้า9กับ5ก็ตรงกันตัวหนึ่งงวดนี่7กับ3 8กับ4 0กับ6 2กับ
อืม อืม
4แต่ว่ากะมีมาได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นสูตร
มาได้
นะครับผมเป็นสูตร
เพราะว่าสูตรเลขเด่นมันก็ติด 6ตัวเดียว
ครับ
เลขเด่นเน้นได้6ตัวเดียว
ได้6ตัวเดียว ครับสูตรทำเงินนะพี่น้องเนาะ
เน้นได้6
ว่าไง
พิจารณาเบิ่ง
ว่าไงเจ้าหน้ายาวลูกศิษย์ปูพี่น้องหน้ายาวๆ ขึ้นหน้ายาวเถอะปูตัวนี้
<laughs> หมาเขามาปล่อย
<laughs> ก็ได้ผู้ใดเลี้ยงแล้วก็มาไว้ได้อยู่น้ำปู
อืม
เอานี่ปู่กาฬสินธุ์พี่น้อง เดี๋ยวรอคือเก่าปูว่า
รอสรุป
ถ้าปูไปไว้ก็จะได้ไว้พี่น้องถ้าปูไปซ่าก็ได้ซ่าถ้าปูบ่ได้ไปปูก็จะโทรหาปู่กาฬสินธุ์
โทรหาเพิ่นแล้วโอ้หลังวันศีลหลังวันที่20เดี๋ยวว่านัดกันวันที่28
บ่ปู
อืม
ท่านผู้ชมเอา
อืม
บ่าวเฒ่าก็จะรอถาทุ่มมื้อนั้นมาหาปูนี่ก็คุยกันอยู่เด้
อืม
67นี่เนาะปูเนาะ
อืม
ว่าเลขมาแห้ง
อืม
ท่านผู้ชมของปู่กาฬสินธุ์งวดที่แล้วนะ
อืม
หาไปเลยปูว่า นะครับ
นี่ก็เป็นจั่งใดท่าลุ้น
แต่ธรรมดาอยู่พุ่นอยู่กาฬสินธุ์นี่เขาเจ้าบ่ให้ไปทายไปหยังได้บ่ปู
บ่ให้ถ่าย
บ่ได้เลยพี่น้อง
<laughs>
และก็ตัวเลขนี่ปูให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนี่จนขนลุกพี่น้อง เลขมันขึ้นที่เขาเจ้าเฮ็ดมานี่เลข67นี่ขึ้นแดงเลย
อืม
ขึ้นแดงเลยท่านผู้ชม
อันนี้เอาอิหยังเฮ็ดค่ะปู่
เงินห้างสำริดเงินห้างเก้าตา
โอ้เงินห้างสำริดเก้าตา
นี่ ปูทายมาปูให้บ่าวเฒ่าเบิ่งแต่ว่าปูว่าบ่ให้บ่าวเฒ่าทายออก
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องบ่าวเฒ่าเห็นนะบ่าวเฒ่าจนขนลุกเห็นชัดขนาด67นี่เอางวดนี้รอนะครับปูว่าจะไปประมาณที่28พุ่นละพี่น้อง
รอ หลังวันศีล8
อันนี้เอาสูตรทำเงินไปก่อน
ถึงมันได้ว่า
นะครับสูตรทำเงิน9คู่นะพี่น้องเด้อมาได้บนล่างครับ 05 06 07 15 16 17 25 26 27 นะครับ ปู่กะตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ วิ่งเด่น 5 กับ 6 นะครับผม ปู่ตัดหาเหลือ 6 ตัวเดียวนะครับผม เหลือเน้นๆ คือ 16 กับ 26 ตัวรองคือ 07 กับ 27 แค่นั้นนะครับ กับ 17 นี่ตัดบ่ปู่
เอาไว้ลอง
เห็นบ่ปู่นี่ คือนี่ตัดบ่ปู่
สูตรตรงกัน
สูตรตรง 17 ตัดนะพี่น้อง เหลือแค่นี้ 16 26 07 27 สี่คู่ เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดบนชุดล่างเดี๋ยวจะมาหาปู่อีกรอบ แล้วก็ปู่กาฬสินธุ์ก็รอสรุปช่วงท้ายพุ้นละพี่น้อง ใกล้มื้อออกนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็อยากได้ไว้อยู่ แต่ว่าปู่ว่าพุ้นละ เพราะว่าปู่ทั้งพุ้นเพิ่น ปู่กาฬสินธุ์เพิ่นว่านัดประมาณวัน 28 29 พี่น้อง เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ สาธุนะปู่ที่ฝากมาทำบุญนำกันและปู่กาฬสินธุ์นะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ร่วมทำบุญนำปู่นำ เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้โชคให้หมานนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ